ผมนายสามารถศรีมงคลรองผู้อำนวยการแขวงทางหลวงสระบุรีครับ
เรียบร้อยดีนะพี่
ครับเรียบร้อยดีครับ
โอ้ดีมากเลยเมื่อกี้ผม เป็นไปตาม ผมผ่านไปเนี่ยแทบไม่มีรถติดเลยนะแทบไม่มีรถต่อแถวเลย เป็น ของขวัญให้กับคนเดินทางกลับบ้านแถวทางภาคอีสานนะสบายสบาย ทางสายเอเชียเมื่อกี้ผมไปกับท่านผู้ชม คุณผู้เศรษฐี ที่รถไฟ ผมสายเอเชียดูรถหนาแน่นผมไม่ไหวนะ แต่ตรงของเรา M6 เนี่ย ทั้งตัว M6 ทั้งตัว มิตรภาพเนี่ยโอโล่เราตำรวจสระบุรีบอกไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อน ครับ
ตรงนี้ของ แต่ว่ามันยกให้ยกไปเลยแล้วก็ป้ายใส่ เดี๋ยวผมเรียนว่ายังว่าคุยกัน
อันหนึ่งก็จบเลยก็แยกทางกับกรุงเทพเป็น3
กรุงเทพตะวันออกกรุงเทพชั้นในกรุงเทพตะวันตก
เส้น เรื่อง
ครับผมมาได้เลยครับ
งานที่ว่า ผมกลัวอะไรผมกลัวหนึ่งกลางคืนสองเนี่ยยิ่งเร็วมากเนี่ย มีอะไรมาเนี่ยมันจะแรง ถ้าเอาให้ดีนะเอาให้ดี แล้วคนที่นี่คือห่วงหลักนะใช่ไหม ไอ้นี่หนัก